สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่หลายคนเฝ้ารอคอยโหมดใหม่นั่นเองนะครับเกมนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจาก Call of Duty Warzone Mobile นั่นเองผู้ชมครับก่อนหน้านี้จะมีโหมดFPS ทั่วไปนะครับที่เป็นทีม Deathmatch หรืออะไรแบบนี้นะครับนะตอนนี้ก็มีโหมดใหม่ Battle Royale เหมือน Warzone Mobile นะครับแล้วก็เกมนี้นะครับแอนิเมชันการเคลื่อนไหวต่างๆนี่ครับของตัวเกมบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างคล้ายในส่วนของตัว Warzone หรืออะไรแบบนี้นะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศในเกมกันครับมาแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศตัวเกมจริงนะบอกเลยว่าตอนเปิดตัวนี่คุ้นเคยกันมากนี่ครับเหมือน Warzone Mobile หรืออะไรแบบนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะแล้วก็ไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูฉากเวลาที่จะโดดลงไปนะ โคตรเหมือนนะนี่ครับมากับเฮลิคอปเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแผนที่ประมาณนึงนะเดี๋ยวเราจะลงโซนนี้นะครับแล้วก็มีพวกร้านค้าต่างๆด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างแบบครบครันนะครับครบครัน ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี <laughs> สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โซนที่แบบเก็บของโคตรเยอะเลยนะ ดูโซนข้างในดิ โอ้ my god เดี๋ยวเรามาโซนตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยมีคนเต็มเลยว่ะเดี๋ยวเพิ่งไปลงตรงคนดิ เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะ ตอนแรกจะไม่ลงในนี้ลงในนี้แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าตกแล้วมันเจ็บหรือเปล่าเนี่ย เราลองมาเล่นตาแรกกันนะครับ นี่เจอของก็ ชกแบบนี้นะครับ เราก็ได้ของมาแล้ว นี่ ของเด้งมาเพียบเลย โอเค นี่ครับเกมนี้มาเวลาวิ่งวิ่งสไลด์ครับเนี่ยวิ่งวิ่งสไลด์ มันใช่เลยไหม คือทำมาดีมาก ฟึบ เห็นว่าตัวเกมถ้าจำไม่ผิดนะมีทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็มือถือเลยนะครับ เดี๋ยวหาของกัน ฉากด้านในมันโคตรมืดเลย จะมืดไปไหนเฮ้ย เอาไปไม่ได้ด้วย เอ้า อะไรวะ ต้องวิ่งอ้อมเพื่ออะไรเนี่ย เรามาเทสกันนะครับไม่รู้ว่าเจอผู้เล่นให้ได้ต่อสู้หรือเปล่านะเพราะว่า แต่ผมไม่ค่อยชอบระบบไอตอนเปิดกล่องเลย จริงๆน่าจะมีปุ่มให้แบบเฉพาะนะ เวลาไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นน่าจะไม่รอดแน่เลย เทสก่อนปุ่มใหญ่เกินนะ ผมเซตไว้ปุ่มโคตรใหญ่เลย ผมเขายิงกันข้างหน้านะ มันมีบอกจุดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปก่อน ในนี้มีร้านค้าอยู่ตรงไหนวะ อยากเห็นร้านค้า จัดไป เอามีของอีกอะ เก็บไปก่อนนะ แล้วร้านค้าอยู่ไหนวะหรือว่าอยู่ข้างบน เฮ้ยร้านค้าอยู่ไหนอะวิ่งขึ้นไปข้างบนดิ ผมอยากจะดูเฉยๆนะผมว่าผมไม่รู้ว่าไอตัวร้านค้า มันเป็นจังไดนะ มีสไนด้วยนะ ไม่เอาแล้วกัน นี่ครับร้านค้า อ๋อนี่ไงก็มีของขายเหมือน <laughs> เหมือนเลย มีของขายเหมือนไอตัวนั่นเลยนะครับ Warzone Mobile นะ ถือว่า เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง กระสุนเราน้อยจัดเลย เดี๋ยวลองไปดูนะครับทีนี้เราจะลองไปบวกกับชาวบ้านชาวช่องเขาดูเฮ้ยมีของว่ะ นะเดี๋ยวลองมาดูนะครับกว่าจะหาจุดเจอนะครับมี AirDrop ตกลงมาด้วย AirDrop ตกลงมาข้างบนอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เอาเฮ้ย มันไม่ได้ลงตรงนี้หรือเปล่า ผมเห็นแวบๆนะมันลงตรงนี้ ผมกระโดดข้ามมาขนาดนี้ได้เลยเหรอ โอ้ยมีคนมา เฮ้ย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  มีศัตรูนะครับศัตรูอยู่ไหนเอ่ย มีการยิงเกิดขึ้นข้างหน้าครับ วงจะบีบแล้ว เอ้ยจัดไปวัยรุ่นหนึ่งกระบวนท่า อ่ะได้หนึ่งคิวครับ เก็บของกันหน่อย แต่เกมรู้สึกมันเกมมันดูเร็วๆนะ แล้วมือถือผมก็เริ่มร้อนละ <laughs> ดูไม่ค่อยกินสเปคนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะ จะเข้าไปในนี้อีกแล้วเหรอ เราวิ่งอยู่บริเวณด้านนอกแล้วกัน ซื้อของร้านค้าก็ได้นะถ้ามีเงินครับเอาเฮ้ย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  ก็เอาไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ โอ้โหเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเวลาที่แพ้นะผมจะให้ดูนะไม่ได้แบบอยากจะแพ้ให้ดูนะคือมันแพ้จริงๆนะครับเราก็มาเหมือนนี่เลยนะครับเราโดนส่งมาในนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาสู้กัน ตามคนตามคนตามคิวอะไรแบบนี้นะครับนะเราจะได้สู้กันจริงๆนะ บอกเลยว่า ดีมากครับผมเล่นแทน Warzone Mobile ไปเลยก็ได้นะในช่วงนี้นะครับเพราะว่า Warzone Mobile ยังไม่เปิดให้บริการในสโตร์ประเทศไทย นี่เราสามารถเป็นผู้ชมแบบนี้ได้นะ มีศัตรูอยู่ข้างล่างนี่ครับเขากำลังต่อสู้กันอยู่นี่ครับถึงตาเราบ้างแล้วนะครับ เอาเฮ้ยทำไม่ได้เริ่มเลยนะผู้ชมคือเราโดนแล้วเหรอคือมันเป็นทริคเหรอวะคือกดไอ้นี่ไปก่อนเลยเหรอกดรัวไปก่อนเลยคือเราแพ้แล้วเรายังไม่ทันได้เริ่มเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นนะเวลาที่แบบเขาเรียกอะไร เราแบบ แพ้แล้วเราจะเริ่มเล่นตรงนั้นนะครับนับเวลาถอยหลังปุ๊บกระสุนมาใส่ตัวเราเลยแล้วก็แพ้ไปเลยอันนี้งงจริงนะครับจะเห็นตามที่ทุกท่านเห็นอยู่เมื่อกี้นะ ส่วนโหมดการเล่นโหมดใหม่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ Combat Zone นั่นเองนะครับก็จะเป็นโหมด Battle Royale เหมือน Warzone Mobile นะครับแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของเกมเนี้ยใครที่เคยเล่น Combat Master มาอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาแบบจัดเต็มจริงๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับนะแต่ทีนี้เรามาดูระบบอื่นๆภายในเกมกันบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวแก้ไขอาวุธต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นพวกเอาไว้เล่นโหมด FPS ปกตินะครับนะพวกทีม Deathmatch หรืออะไรแบบนี้นะแล้วก็มีตัวละครด้วยนะ นี่ครับมีตัวละครให้เราปลดล็อกด้วยนะ มีหลายเกรดเลย นี่ตัวอย่างก็เท่นะ ดูครับ คือเขาแบบทำมาดีอ่ะมีแพ็กเกจฟองฟรีอะไรแบบนี้ด้วยนะ เปิดเลย ไหนล่ะ เปิดแล้วมันขึ้นมาแบบนี้เหรอปล่อยไปแล้วกัน เพราะว่าเรางงๆอยู่นะครับส่วนการตั้งค่านะครับ ของตัวเกมนะครับ มันอยู่ไหนเลย การตั้งค่าอยู่ตรงนี้นี่ครับตัวนี้ ปุ่มมันงงๆหน่อยนะ แล้วก็เวลาเลือกเล่นนะครับให้เลือกเอเชียนะอย่าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับเลือกเอเชียนะ แล้วก็กราฟิกนะครับเราสามารถปรับได้แบบสูงกว่านี้อีกนะครับ เนี่ยมันมีสูงกว่านี้อีก คือที่ผมเล่นอ่ะมันก็เร็วแล้วมันก็หน่วงนะครับอยากจะปรับอีกก็ลองปรับดูนะการควบคุมนะครับปุ่มต่างๆเราสามารถเซตตรงนี้ได้เลย เนี่ยมีให้เซตนะ แล้วก็เสียงอะไรพวกนี้สามารถปรับได้นะครับ gamepad น่าจะใช้จอยได้นะครับวันนี้ลองดูนะใครมี gamepad ที่เป็นจอยอยู่นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ